คุยกับน้องค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะมีคนป่วยอยู่ค่ะมี น้องป่วย
น้องป่วย
หมอช่วยด้วยค่ะมันน้องมีน้องป่วยค่ะ คุณหมอยังไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อ คุณหมอยังไม่มา หนูดูแลน้องนะคะดูแลยังไงดี
คุณแม่จ๋าดู คุณแม่ไม่ค่ะ
ฮะ อ๋อ น้องป่วยเหรอคะน้องเป็นหวัดหรือเปล่าคะ
เป็นหวัดเฉยๆค่ะ
อ๋อหนูกำลังเอาน้องนอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุณมีบัวด้วยค่ะ
น้องไม่งอแงเลยอ่ะเอาน้องนอนดีกว่ามั้งเนาะน้อง
โอ้ยน้องขออาบน้ำก่อน
อ๋อ น้องอาบน้ำเอานะเอา
เดี๋ยวเยี่ยเปื้อน
กดเสื้อเปื้อน อ๋อเอาน้องอาบน้ำเหรอคะ อาบน้ำเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่อาบน้ำเสร็จ
อ๋ออาบน้ำยังไม่ทันเสร็จ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอานอนค่ะ เอามานอนค่ะ
อย่าเดี๋ยวกดหน้าสิ
ฮะ
เดี๋ยวกดหน้า เขาไม่ทำอะไรเฉยๆค่ะแล้วเขาอาบน้ำสิ
อืม
เจอคือเจอเพื่อนอ่ะ
อืมเอาน้องนอนแล้วเหรอคะ ห่มผ้าให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อห่มผ้าบอกให้น้องนอนค่ะ บอกให้น้องนอนสิคะ หอมน้องด้วยค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย อืม นอนกอดน้องค่ะ นอนกอดน้องค่ะ โอ้น้องมีหมีด้วยเหรอคะ อืมอ๋อมีหมีด้วย